โอเคจะขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะผมครับตัวเองก็อยู่ที่เกม Minecraft เป็นครับด้าน5เลยครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไปครับซีซั่น5เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
響いてるのは君と僕のキス。
โอเคจะขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะผมครับตัวเองก็อยู่ที่เกม Minecraft เป็นครับด้าน5เลยครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ไปครับซีซั่น5เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
โอเคแล้วผมก็วันนี้อยู่เกม Minecraft ไปแล้วผมก็วันนี้มาแข่งหาแร่กันผมเลยเรารวมทีม คนจาก จาก แนะนำตัวทีคนดีกว่ามา เราเริ่มจาก มึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใครเนี่ย นะ
ตัดออกนะครับ พี่พิวครับ
ครับ
มีตามด้วยครับ
ดื้อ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 
เอามาแล้วมาเราเอามาแนะนำถามผมเสื้อแดงก่อนคนเสื้อแดงชื่ออะไรครับ
ผมก็คือคนที่หล่อเท่ที่สุดนะครับ
โอเคมา มา
เป็น
โอเคครับคนต่อไปนะผม ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ โอเคครับว่าอยู่ผมชื่อคาโซะนะผมก็คนหัวเขียว โอเคว่าวันนี้เราสี่คนจะมาแข่ง
ถาม
ชื่ออะไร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 
SwordAce ครับ
ใช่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 ชื่อสอน
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาแข่งหาแรกกันนะผม โอเคมาคิวไป
เวลาเราจะให้กันคนละ10 นาทีนะครับ แล้วเราจะแบ่งทีมกันนะครับ
10 นาทีเองเหรอเร็วจัง
มาแล้ว
10 นาที
20 20
15 นาที 15 นาที 15 นาที
10 นาทีโอ้ยนานไป
15
นาทีพอ
เอ้า
10 นาที10 นาที
เฮ้ย10 นาทีนานไป1 นาทีพอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้คนเดียวเลย
คนยากก็หมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะแบ่งทีม2ทีมตามนี้ครับผมคือทีม KOT กับทีมคนเสื้อแดงนะครับผม
เอ้ยไม่ได้วะ
มึงโดนกูเด้
เว้ย นะครับ
โอเคครับก็ถ้าเกิดพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะผมก็
แล้ว
เริ่มยัง
ใหญ่
โกงไอ้โกง
ถ้าเกิดเราพร้อมแล้วก็จะเริ่มภายใน3 2
ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ10 ไลค์พอ
โอเคก็เริ่มภายใน1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วก่อน
ทุกคนเริ่มหาได้แล้วผม
ตรงไหนดีวะ
ไม่รู้ลงนมเลย
เจอแล้วแต่แรกกี่คะแนนเนี่ยยังไม่รู้เลย
แร่ diamond เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับตามนี้นะ
แป๊บนึงมึงขึ้นให้ดูแล้ว
โอ้เชี่ย
เดี๋ยวผมส่งให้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  <laughs> มีคนตายแล้วตื้อ
ถ่านทุกอย่างเลยปะไอ้ถ่านที่อะไรแร่ทุกอย่างเลยปะ รวมถ่านด้วยปะ
อ่าเหล็กอะ เหล็กกระถานไม่นับครับ
โอเคเหล็กกระถางไม่
โอเค
เอ้าไม่
นับ
โอ้กู
นับเหรอแล้วกู
ขุดมาทำไมจริง
เจอเหมือง
ไม่เหล็กอะควรนับดิถ่านอะไม่ต้อง
อ่ะนับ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 
เอาก็นี่ไงเอาเหล็กทองเพชรแล้วก็เอา
emerald netherite
emerald เออ
เดี๋ยว Netherite ต้องไป
Netherite
Nether ด้วยนะ
ใครมันจะไป Nether วะ
ไปเพื่อไปหา Netherite โคตรอย่าง
แป๊บนึงนะเวอร์ชันนี้
แล้ว
ชอบเลย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งเวอร์ชันนี้มี Netherite เหรอ
มี
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
เหรอไม่รู้ไม่ได้ตามเอ้ยเวอร์ชันนี้เวอร์ชันล่าสุดปะ
โอ้ย
เออ
เออล่าสุด
เอาเหรอ ล่าสุดไม่ใช่1.17เหรอ
1.17ยังไม่ออกออกแค่ snapshot
ไอ้เฮียนี่แม่งรีบ
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเมาแล้ว
เสกถังน้ำให้คนละอันได้ไหมครับ
ผมบอกเลยครับ
ไม่ได้ครับ
ครับเองครับ
ครับเองกูต้องมานั่งเสียเวลาเผาเหล็กอะนะ
เอาแป๊บครับแป๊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 บ
เผาเหล็กไม่พอนะกูต้องแล้วกูจะเอาหินจากไหนเนี่ยคำถาม
นะ
เออ
ผมก็เอาจากเหมืองไงจากเหมือง
ไม่มัน
แล้วก็ golden apple ทองนับด้วยนะครับ
ขุดแล้วมันได้หินเรียบ
golden apple ทองก็นับด้วยนะครับ
ไออยู่ข้างล่างอ่ะ
พี่วินตอนแรกอะที่แม่บอกว่าเมืองรถไฟตอนแรกอะ
โอ้ย
พี่
แล้ว
อืม
สอนตาย
ก็
ไอ้เฮียแม่ง
ซากเลย
saddle กับ
ชอบ
name tag ก็นับด้วยนะครับ
โอเค
ก็คือของในเมืองรถไฟนับใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
นับทุกอย่างเลย
นับทุกอย่างนับหินไหม
หินไม่นับครับ
<laughs>
ถ้านับก็โอ้โห
เอ๊ะ
มาจะไทย
คุยทั้งวันอะ
คือ
เลโตเลโตเลโตน ไออยู่ข้างล่างอ่ะ
อ่า
ครับเอ้ยเจอเพชรแล้ว
อ้าวออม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 
เจอเพชรแล้ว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 ไม่รู้เจอเพชรแล้ว
อุ้ยไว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 
คือผมไปเจอ
ไอพี่สอนแย่งอ่ะพี่สอนแย่ง
ไม่ได้แย่เว้ย
คือผมไม่อยากจะขิงเท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้ตีกู
คือผมไปเจอของดีเกินไปอ่ะ
อะไร
อ่ะ
อ้าว ทีมเดียวกันตีกันเองไม่รู้ไม่ชี้
อ้าว คนในทีมเดียวกันฆ่ากันเองแล้ว
เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าขอโทษตีผิดคน
ก็บอกว่าอย่าตีกู
กูขอโทษ
ชั่วตีแฟนตัวเองอย่างชอบเลย
ตีผิดคนเออว่ะ ออมมันคืออุบัติเหตุพี่ขอโทษ
อะไร ไม่คุยด้วยแล้ว
ชิบหายผมลืมจับเวลา
พี่ขอโทษ เอ้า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 รักไก่สิครับจังหวะนี้
เอา จับใหม่เลยจับเลยจับเลยแถมให้หยวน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 กันหยวนหยวน
จับเลยจับเลย
จับเลยจับเลย
งั้นแถมให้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 
แถมให้แถมให้หยวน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 
ถือว่าเมื่อกี้เป็นหมูโควต้านะครับ
ชิบหายแล้วผมจับมาแล้ว
เด็ก เด็ก เด็กนำเนาะ
26 วัน
จะเหม่อไปแล้ว
เชี่ยเจอกันง่ายอย่างวะ
วิ่ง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 
เจอแต่เหล็กโว้ย
ผมจะให้เวลา10 นาทีนะครับหรือว่าอันเมื่อกี้ต่อให้ต่อให้
อ๋อต่อให้
ใครดวงดีใครดวงดีก็อืม
ครับเจอเพชรไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
เจอทอง
เฮ้ยผมยังไม่เจออะไรเลยอ่ะโอ้โห
อ้าวทีมหายแล้วทีมกู
ไอ้แต่ว่าผมเจอคนที่ใช่นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
หยอดได้หยอดแล้วเราอะปล่อยปาก
เฮ้ยเจอกล่อง
อันนี้อยู่ไหนกันเหรอครับอยู่ไหนกันเหรอ
อยู่
เพิ่งได้
ตรงจุด
ไกลๆครับ
golden apple มาครับ
ใต้จุดเกิดมันมีเดวินอุ้ยเจอเพชรละ
ได้ golden apple มาครับ
ฮะมีเดวินด้วยเหรอ
มี
ผมไม่รู้เลยนะครับ
มี
มี
เพชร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 
เฮ้ยผมเจอเพชรแล้วผมเจอเพชรแล้วผมเจอเพชรแล้ว
พี่ วินได้ golden apple มาลุงอะพี่ได้ golden apple มาลุง
เฮ้ยสวยนะสวยมาก สวยมากสวยมาก
อะไรคะแนนเยอะสุดคำถามแรก
โอ้โห พวกของจากเหมืองรถไฟอย่างนี้ครับ
โอ้
อะไร 20
ครับผมได้ golden apple แล้วครับผมได้
โห
golden apple แล้วครับมีใช้ไปกว่าครึ่ง
Golden Apple ก็นับด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
Golden Apple 20
เอ้ ยฟิลเคยไปหาแอปเปิลดิเดี๋ยวเอาทองไปเผาครับเดี๋ยว
ครับ เหรอ ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยไม่มีใครรู้
เฮ้ยได้ไม่ใช่เหรอฟิว
อ่า Golden Apple ที่
หาเหมืองรถไฟ
Golden Apple ปกติจะ10คะแนนนะครับส่วน Enchant ก็
ไอ้ฉันหาโคตรยากอะจริง
20ครับผมไปเจอแล้วเนี่ย
จริงวะเนี่ย
เจอเพชรละ
เออสมุด Enchant ก็นับด้วยนะครับแผ่นซีดีด้วย
เอามาเดี๋ยวพี่เล่นหาเพชรให้ทำอะไร
ได้
ผมดวงดีเกินไปครับผมไปที่แรกเจอสองกล่องติดบวกได้ Golden Apple Enchant อ่ะ
เอ้ย ลงมันดีมาแม่ส่งมาก่อนปะวะ
เก่งๆฮะผมยังไม่ได้ส่งอะไรเลย
อุ้ยเชี่ยเพชรไอ้เหี้ยเยอะจัด
กี่เม็ดครับกี่เม็ดกี่เม็ด
โอ้ตอนนี้เหรอมี12ก้อน ยังไม่ลงวิธีการขุดอีก
ไอ้ยอย่าหมดบ้ากูมี14แล้วโทษที
16 ว่ะ
หนูมี6
16เอ้ยเพื่อนขิงดีเรามีเท่าไหร่
อ่า
ของกูเหรอของกู19โทษทีของกู19โทษที
ไม่มีเลยครับ หมายถึงเพชรเหรอครับ
เออ
อ่า4 เม็ดครับ
โอ้โห
<laughs>
รู้เลยว่าใครแบกตอนนี้ริมหาย
<chuckles> เอ้ยแต่เอ้ยแต่ผมมีพวกนั้นอยู่พวก สมุน enchant อะไรอย่างนี้เยอะอยู่
อุ้ยอุ้ยเอ้ยมีสมุนชานด้วยอุ้ยเยี่ยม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 ดีดี
เฮ้ยเอามา
พี่เดี๋ยวครับ
ไปสร้างเอาไปสร้างมันเป็นตกปลามาเดี๋ยวตกปลาแล้วเราสมุนไพรกัน
เฮ้ยเชี่ยโคต
เรียน
รขี้โกง โคตรเหลี่ยม เรียกว่าครับจะโอไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวหนูพี่วินเดี๋ยวหนูหาของในเหมืองรถไฟให้โอเคปะ
ได้เดี๋ยวพี่หาเพชรให้
โอเคโอเค
พี่กำลังเล่นสปีดหา
โอเคโอเคโอเค อารมณ์กูตอนนี้เหมือนเล่น
ไปไป
UHC อยู่เลย
ผมรู้สึกแบบ ทำไมอ่ะผมรู้สึกแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดวีใหม่เดวีใหม่เสกกูเสกกูเสกกูลาผีเสกกูเสกกู
ของรถไฟเยอะจังเลยครับ
เป็ดเจอแต่ในสโตนไอ้เหี้ย
พี่ซอสมองมาข้างบนพี่ข้างหลัง
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว3 นาทีนะครับแล้วเท่าไหร่กันแล้วครับทุกคน
บ้าจะก็ได้แต่ไม่เป็นไรทองเยอะตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่
ไม่โม้นะครับตอนนี้เพชรก็ได้20แล้วครับ
อื้อหือทำไมเขาได้เยอะกันจังเลยอะครับ
ก็บอกแล้วหมู่บ้าน
ตอนนี้
ผมว่าเขาเล่นกันแน่เลย
ที่สุด
อ๋อ มีของตรงนั้นนะ
เอาเลยพี่เดี๋ยวหนูหา
ผมว่าพวกเขาจะไม่เลี่ยมผมกันนะครับ
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมรอดูคลิปรอดูคลิปรอดูคลิป
อ๋อของ
ส่วนช่องพี่ก็รอดูอยู่
ว่าไม่เหลี่ยมหรือ
ข้างล่างไม่เอาเหรอของข้างล่างดีนะ
ไม่รู้
ส่วนของช่องพี่ก็รอดูอยู่มา 10 ปีอะ
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
ผมบอกเลยนะผมไม่เหลี่ยมแน่นอนครับ
เฮ้ยกูว่าเหลี่ยมแน่เลยพูดแบบนี้
พี่ไม่ใส่ของวะเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ใช่เสกของมันมีตรงแคทขึ้นอยู่ผมเสกอะ
มันมีสองอย่างเว้ยคือมันมันเอ็กเรย์กับเตรียมแบบไว้ก่อนแล้ว
โอ้ย
เอออันนี้แม่ผมไม่ได้เตรียมเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพชรเพชรเพชรเอาไม่เห็นเอาไม่เห็นเอาไม่เห็น
เฮ้ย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 
ใช่เหรอ
เฮ้ยผมเจอเพชรอีกแล้วผมเจอเพชรตามอีก4 เม็ด
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วพี่วิน
อะไรเนี่ย
พี่หาอยู่ พี่หาจนเมืองเหมืองไม่มีอะไรเหลือเนี่ยไอ้เหี้ย
นะ พี่วินเดี๋ยวหนูไปแย่งพี่ซอสแป๊บนึง
เสียใจด้วย
ตอนนี้ผมบอกเลยครับไม่มีใครอยู่แถวผมแล้ว
ไปแย่งพี่ซอสก่อนนะ ทับ TP SwordAce ไม่ใช่
TP ไปดิ TP ไปดิ
เอาเขา TP ได้ป่ะเขาบอก TP ได้อะ
TP ได้ครับแล้วแต่เลยครับแต่ถ้าโดนแย่งของผมไม่เกี่ยวนะครับ
โอเคพูดเองนะ
โดนแย่งของผมไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ทีมเดียวกันก็ตามครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่เฉย
ผมบอกเลยมีผมก็ชนะแล้วแหละ
โอ้มีกูอ่ะไม่บอกเลยไม่มีใครสู้กูได้หรอกแค่นั้นแหละ
จะหาว่าถ้าฟิวมันใช้
เฮ้ยรถรางน้ำนี่รถรางน้ำนี่
ฮะรถล่างน้ำเนี่ยเหรอ
อ้าว
ไม่นับสิ
อ้าวตอนแรกบอกละ
ไปดิ
อ้าวไม่นับเหรอ
ดิ
ไม่นับเหรอไม่นับเหรอโอเค
ไม่ถ้าแบบขุดรถรางมาแบบยังไงทั้งตัวนี่คือแบบจบเลยนะ
เออรถรางมันเยอะมากนะไม่เอาดิไม่นับดิ
ไม่นับไม่นับก็ไม่นับไง
โห ผมน่าจะขาดลอยแล้วแหละนะ
ลองกูขาดลองขาดลอย เฮ้ย ตกใจ
ค้างปะ
ไอ้เหี้ยกูดูว่าเอมเมอรัลเหี้ยเพชร
ผมเจอเมลอนไปสอง
ไอ้เหี้ยไปเกมโมดึงไอ้เหี้ยวิน
เกมมันหนึ่งอะไร
ตีมึงไม่เข้า
เซิร์ฟค้างครับ
อ่ะกูค้าง
ค้างใจเย็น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 
กูค้างว่าหรือเซิร์ฟค้าง
ไม่รู้แต่กู
ขุดไปเรื่อยๆครับขุดไปเรื่อยๆเลย
ไอ้เหี้ยกูค้าง ไอ้ทศเกมมึงดีมากกูเอาเดี๋ยว
ต่อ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 
ต่อเลยนะต่อ
อ่า
ใครแถวเนี้ยใครแถวเนี้ยอุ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 ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมว่าไม่ให้มีการ TP ดีกว่าไหม
เอ้า
เดี๋ยวมันไม่ผมไม่ให้ในการ TP แล้วอะ
เอาอะไรกันเนี่ย
นอก TP ได้แค่ทีมตัวเองนะ TP ได้แค่ทีมตัวเองนะ
ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนี
พี่ซอสพี่ซอสเชื่อผม TP มาหาผม
อุ้ยโอเคแป๊บ
ไอ้ซอสจับไปเชื่อฟิวไอ้ฟิวมันเหลี่ยม
อันนี้ผมไม่ได้โกงนะคือผมขุดมั่วเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ตัวน้ำนี่
ไอ้เหี้ยกูเจอ redstone เสร็จแล้วกูเจอ redstone ต่อเสร็จแล้วกูเจอเพชรต่อแล้วก็เจอเหล็กต่ออีก
แฮกแฮกแฮกแล้วแหละแฮกแล้วแหละ
บ้าไม่หนูก็เคย
อันนี้ผ่านมา6 นาทีแล้วนะครับผ่านมา6 นาทีแล้ว
มันเลยเหี้ยเพชร redstone กับเหล็กอะ
อันนี้คือขุดแบบไหนเนี่ยใช้ได้แต่แล้วขุดดิ่งมั่วๆเนี่ยทำไมเจอแต่ของดี
มั่วดิครับผมเจอแต่ redstone เนี่ยเจอแต่ redstone
เชื่อใจได้ใช่ไหม
ได้ดิครับ เนี่ยผมยังเจอ redstone อยู่เลย
เกินแอบไปเลย ได้โต้นับนี่ทำไมไม่ขุดปะ
ใช่
เอา
ผมพูด
อะไรนะ
นับดิครับ
จริงปะเนี่ย
เออ
ผมบอกนับได้ทุกอย่าง
โค
กูไม่ได้ขุ
คือจะบอกว่าไอ้ตรงแถววินอะไอ้สโต
คุณอะไรไอ้ต้น
Redstone
เนี่ยโดนโดไปหมดแล้ว
เลดเลดเลด
แล้ว ผ่านนะปะเนี่ย
ถ่านไม่นับครับ
ไม่นับไม่นับเหล็กอะนับ
เหล็กเหล็กเหล็ก 1คะแนน
โอ้
redstone 1 คะแนน
ไม่เว้ยเขาปกติ redstone เขาไม่นับกันไม่ใช่เหรอไอ้ห่ากูไม่รู้
ก็อันนี้จะนับ
นับเออนับเออ
ผ่านแล้ว
ไงก็อันนี้จะนับไงคือไม่ศึกษากติกาให้ดีก่อนอะ
นับเออ กูขุดมาเยอะแล้วกูขุดมาเยอะ
ไม่ได้บอกอ่ะ
ออมไอออม
เอาก็บอกไปแล้ว
กูขุด redstone มาดีกว่า
ว่านับทุกอันยกเว้นถ่าน ตาพีก็นำนะเออทำไมไม่คุยกับเพื่อน อุ้ยเชี่ย
หึ โอ้ผมไม่เห็น lapis 1 redstone 1เหล็ก1แล้วก็ทอง2ครับ
นับไอ้นี่ไหมนับobsidian ไหมเดี๋ยวกูนั่งขุดตรงเนี้ยเลย
โอ้โห
ไม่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 แล้วเพชร5ครับ emerald 7แล้วก็พวก
เบลนี้ไม่เจอเมโลนะ
ของจาก
ต้องไปแถว mountain
นั่นในมือผมดิ
อุ้ยเชี่ยโอ้ยเหี้ยกี่ก้อน
เมื่อกี้ตอนที่ผมไปขุด redstone อ่ะผมไปเจอ emerald อยู่บนหัว
โอ้โห
เฮ้ยผมเจอ diamond ผมเจอ diamond ผมเจอ diamond ผมเจอ diamond
พี่วินแพ้แน่
เหี้ยมึงรู้ได้ไงวะเนี่ยคุณอย่างนี้รู้ได้ไงวะเนี่ย
ฮะ
แพ้แน่ๆเลย
รู้ได้ไงรู้ได้ไงอยู่กูนะ
เออ ก็ไม่แน่ เริ่มท้อแล้ว ร้องไห้ เฮ้ยเจอเพชรละ
พอแล้ว
ตอนนี้เหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับ
พี่คือตอนนี้หนูไม่ได้ขุดตามแบบคนอื่นนะหนูขุดประมาณ Y3 Y4 Y5
นั่นแหละผมตอนนี้ผมอยู่ไอสี่เนี่ย
เออ ไม่รู้รู้สึกขุดล่างๆใกล้ๆbedrock มันหาง่ายกว่า
รอไปรอไป เหี้ยแล้วทีมกูไปไหนวะเนี่ย
ถ่านทิ้งเลยแล้วกัน
อุ้ย
ผมก็ไม่รู้ผมหลงมาแล้วเนี่ยไม่เจอชื่อคนเลย
ถ่าน
นี่อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยผมเจอเหมืองผมเจอเหมืองผมเจอเหมือง
ไหนไหนอยู่ไหนเนี่ยเราอะ
อ่ะ TP มาครับ TP มา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเจอเลย
โอเค
ไหนวะ
มาด้านบนครับมาด้านบน
เดี๋ยวเมืองเดิมนี่ก็เมืองเดิมไม่เหรอ
เจอเพชรครับเจอเพชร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  ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้นนะครับ
เออจริงเหรอ
เอานิ่งทำไมเฮ้ย
ฮะ
อ๋อนี่เดี๋ยวแล้ว
เมื่อกี้ค้างหรือเปล่าครับผมไม่ได้นิ่งนะเมื่อกี้
น่าจะค้างนะ
ใช่ เหลือเวลาอีก45 วิครับ
เออ
เฮ้ยตามเสียงลาวามาแล้วเจอเพชรสวย
ก็ถามว่ามันมีเพชรก็ปกติดิ
ดีนะหูฟังดี
เกิน
ดีนะหูฟังดีโถ
เหลือเวลาอีก30 วิครับ
เรื่อง
เชี่ย
กูทองอยู่กูทองอยู่กูทองอยู่
ต้องรีบจัดจานแล้วนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่มาสเตอร์เชฟ
อาจารย์เชี่ยอะไรคนแรกไอ้เนี่ย
เหลือเวลาอีก20 วิครับ
ตัดดึงรีบคุบไปดิ
เร็ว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 ผมก็ผมไม่ทันได้เลยอะ
พอแล้วเนี่ย
เหลือเวลา10 วิ 9 8
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาครับ
โอ้
อ่า
เอาคิวแอร์ต่อเลย
เออ
เอา เอาปรากฏว่าตาของตกเลยจบเลย
<laughs>
จบเลยนะอัดใหม่นะนี่ครับ
จบ
ฝั่งขวา ฝั่งขวาทีมผมฝั่งขวาทีมผม
ทางซ้ายทีมพี่นะ
ใครไปเดินของก่อนประมูลรอบแรกเดี๋ยวไปเดิน
พี่ลงก่อนนะพี่ลงก่อนนะพี่ลงก่อน
เลสโตเลสโต ผมไม่ได้คุณเหล็กมาด้วยเลย
เด็กเหรออ่ะ
เลสโตนผม
แปะ
อ่า อ่า ยังดูนี้ดูนี้
อ่ะวางลง
ยังนะครับยัง นี่
ไดมอนด์
เดี๋ยวดู diamond ผมนะครับ ผมรอกันผมรอเขากัน
วาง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 ไปแล้ว
วางเสร็จยังครับวางเสร็จกันยัง
มาแล้ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวมีเด็กอีกมีอีก
หมดแล้วเหรอเดี๋ยวดู diamond ผมนะครับ ไอฝั่งริมสุดของด้านซ้ายคือ diamond ผม
เอ้า แล้วเอาไม่ใช่ด้านขวาเราทีมเรา
เฮ้ยหายหมดเลยหายหมดเลยหายหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หายหมดเลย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 เรียม
เดี๋ยว
ใส่ครับใส่ครับ
โอเคก็ตามนี้ก็คือทีมกูชนะใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเหี้ยนี่อย่าเป็นสัตว์
ก็เอาตรงๆนะครับ ไม่ต้องนับก็ได้นะครับขาดลอยแล้วแหละ
วางใหม่
ทำไม
อะไร
มันเยอะแปลกๆวะ
วางใหม่
เอ็กเลยเอ็กเลยเอ็กเลย
ฮะ ผมจะบอกอะไรให้นะ
ไอ้เอ็กเลย
เอ็กเลย
เอ็กเลยไอ้เอ็กเลย
เอ็กเลยเอ็กเลย
ผมจะบอกอะไรให้นะครับผมจะบอก
อ่ะ
เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดู
พี่วิน
อันนี้ได้ยินเสียงเมาส์ผมปะ
คิดมันวะ
กับคีย์บอร์ดผม
อ่ะ
เอ็กเลย
อ่า แป๊บครับ
เอ็กเลยเอ็กเลยที่นี่เอ็กเลย
อันนี้เดี๋ยว spectator ตามผมมานะ spectator มานะ
อ่ะได้ได้ได้เบกอ่ะ
spectator นะครับ spectator ตามมาเชื่อผมว่าผมจะขุดไปด้านล่างแล้วจะเจอ diamond เชื่อผมปะ
เอ็กเลยสัตว์ยังเจออยู่แล้ว
ฮะผมไม่ได้เอ็กเลยผมอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมปล่อยจากคีย์บอร์ดและเมาส์
คิดอะไรมันหรือวะคิดอะไรมันหรือวะ
จะไป
นี่ครับผมใช้ mod สิ่งผมใช้ mod ที่ชื่ออันนี้ครับ เอาง่ายๆนะครับ
ว่าแล้ว
มันคือ automine
คือจะทำไม
ว่าแล้ว พี่วิน เรา
ผมได้
โอเคครับ
โดนเหลี่ยม
มาจากกล่อง
ทุกคนครับ
ว่ะพี่
เลยแล้ว
ไอฟิวรู้ไหมว่าตอนนี้มึงอัดคลิปกับใครบ้างอะ มึงอัดคลิปกับคนช่องมึงวันนี้มึงอัดคลิปกับคนพัน sub 3 คนเลย โอเคก็ถ้าผมจากการที่
ต้องอันนี้ครับต้องอันนี้ต้อง
ก็ฝากกดไลค์ให้น้องฟิวด้วยผมแล้วก็โอเคก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนนี้บ๊ายบาย ฟิวแกงแบงอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงนะกูนึกอะไรดีๆออกแล้วเดี๋ยวกูเอามันไปแกล้งคนด้วย